แกะกล่อง เบบี้ทรี V สอง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เย้ถ้าเกิดว่าเดาถูก คนนั้นก็จะได้ตุ๊กตาตัวนี้กลับบ้าน
เออ
อุ้ยได้เลยเหรอ
เออ
ได้จริงปะเนี่ย
จริง
งั้นเรามาดูกัน
เออ ถ้าโกงจับได้นะ
เออก็คงจับได้นะ
ไม่ใช่ให้ฉันมาเล่นเสียเวลานะ ฉันมาเสียเวลาเล่นไม่ได้นะ
ให้เขย่าให้เขย่าก่อน
เดี๋ยวเขย่าก่อนเขย่าก่อน
เออเอออันนี้เอาจริงนะ อันนี้ซีเรียสนะ ถ้าเกิดว่ามันโกงนะ เสียเวลาเล่นชนะ
เขย่าก่อน
เฮ้ยมึงเขย่าปุ๊บรู้เลย
จริง
มันไม่ได้ยาก
หรอ
จริง
อ่ะจิ้มพร้อมกัน
หนึ
หน่ึ่งสองสาม
งสองสาม
พี่แม็กเลือกกบ
อ่ะ อันนี้เป็ด
พี่เอวันเลือกเป็ด
เป็ด
พี่ออมเลือกกระต่าย
อ่ะ แกะเลย
อ่ะ สรุปเป็น secret
ไม่ก็คือ
อุ้ย secret ก็ฉ่
อุ้ยกล่อง
มันแค่เอาถุงมาเฉยๆ
อุ้ยแต่กล่องมันอุ้ยเสียดายอ่ะ ไม่ได้
สรุปผิดทั้งคู่หมดเลยนะ
กล่อง อุ้ยสวยมาก ของจริงสวยมากอ่ะ
อ่าเออ น่ารักมาก
ขอแก้ผ้าให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะ ได้ ดีเลยอ่ะมา
มันแทถอดเสื้อผ้าได้ปะ
เราถอดเสื้อผ้าน้องให้ดูก่อน
ถอดได้ด้วยเหรอ มาไปใส่กับตัวอื่นได้ด้วยเหรอ
ใช่นี่ไง
เออ มันน่ารักอ่ะ
ใช่นี่เห็นไหมถอดได้
ำหูตกก็แต่หูตก
เออเออดีอ่ะ
นี่ไง
โอเค
เฮ้ย จริงๆ พอถอดเสื้อผ้าแล้วน่ารักกว่า
น่ารัก
กว่าไม่ใส่
เออมึงอ่ะ ไม่ได้ของไม่เป็นไรได้เสื้อผ้า
นี่ เอากางเกงให้พี่เอวาอ่ะพี่แม็กได้เสื้อไป
โอเค
พี่ออมก็คือได้ตัวนี้ใหม่เดี๋ยวรอบหน้าพี่ออมใส่ชุดโกโกวาให้ไหม
โอเค ได้
พี่เอวาอยากเห็นชุดโกโกวาไหม
ไม่อยากเห็น